อยากจะให้ลองฟังด้วยตัวเองดีกว่า เพราะบางครั้งบางทีเนี่ย user ทั่วไปเนี่ยไม่เข้าใจหรอกคำว่า 80 เฮิร์ตซ์คืออะไร 120 เฮิร์ตซ์คืออะไร คือลองใช้ดูก่อน ลองอัดดูก่อนว่า เฮ้ย ถ้าเราปรับไปที่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมกลับมาพบกับลองให้รู้ by น้าปูกันอีกครั้งหนึ่งอุปกรณ์ทางด้านดนตรีหรือว่าทางด้านเสียงของ EP นี้คืออะไรสืบเนื่องจากช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเนาะน้าปูได้รับกล่องของขวัญจากทางร้าน Music Collection มา อันนี้ก็ต้องบอกตรงๆเนาะว่าน้าปูไม่ได้ซื้อมาหรอกแต่ว่าทางร้าน Music Collection เนี่ยได้ส่งมอบเจ้าสิ่งนี้มาให้ฮะก็คือ Zoom F1 Field Recorder นะครับ คือมันคืออะไร มันคือไมค์อัดเสียง ซึ่งก็ต้องบอกกันตรงๆเนาะว่ามันเหมาะกับ Youtuber สายที่แบบว่าเป็นสายพูด สายออกนอกสถานที่สาย Vlog ไปท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นขึ้นป่าเขาลำธารห้วยหนองคลองบึงอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ตัวนี้จะเหมาะมาก มันเหมาะยังไงอ่ะเรามาดูกันนะ เราจะไม่เสแสร้งแกล้งทำเป็นว่าเฮ้ยแกะกล่องออกมาแล้วก็ตื่นเต้นเพราะจริงๆเราแกะแล้วนะครับแต่ว่าอ่ะแกะอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะบอกว่าในกล่องเนี่ยถ้าเกิดว่าซื้อมาครั้งแรกเราจะเจออะไรเนาะสิ่งที่เราจะเจอก็คือเจ้าคู่มือข้างใน ซึ่งมันก็จะเป็นเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษต่างๆ เป็นคู่มือที่บอกเราว่าเจ้าเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเราอ่านไหมเราก็ไม่อ่านอ่ะเพราะฉะนั้นก็วางมันลงข้างล่าง แล้วก็พระเอกของเราที่เขามาให้ก็คือเจ้าตัวนี้ฮะ Zoom F1 Field Recorder ทำไมมันถึงชื่อว่า Zoom F1 Field Recorder ชื่อมันตรงตัวฮะ Field ก็คือสนามภาคอ่านถูกว่าอ่านถูกกันแหละอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้มีอะไรบ้างเขาก็จะมีไมค์ตัวนี้ ซึ่งเราเรียกว่าไมค์ลาวเรียนะฮะหรือไมค์คลิปนั่นเองคือเอามาคลิปเอาไว้ตาม ปกเสื้อตามมานู่นนี่นั่นของเรา แล้วก็จะมีเจ้า เป็นฟองน้ำกันลม 2 ชิ้นเนาะส่วนสิ่งอื่นๆที่มีนะฮะก็คือมีถ่าน alkaline เอาล่วง ถ่าน alkaline 2 ก้อน ซึ่งน้าปูแกะแล้วล่ะนะเรียบร้อยแล้ว ก็วิธีการใส่ถ่านก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยฮะด้านข้างเนี่ยเขาจะมีเจ้าตัวนี้น้าปูให้ดูอีกครั้งหนึ่งเนาะเนี่ย อันนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับผมมันจะมีสลักเล็กๆเห็นไหมฮะเราดึงสลักปุ๊บแล้วก็ถอดมันออกมานะฮะแล้วก็ดูว่าอันไหนมันเป็นขั้วบวกขั้วลบเอ้ยมองเห็นแบบว่ามองไม่เห็น โอเค <laughs> อ่ะก็ใส่ตามขั้วฮะอันนี้คือพื้นฐานอยู่แล้วจริงๆก็ไม่ต้องมาบอกกันเนาะแต่ว่าโอเคบอกซะหน่อยก็ดีเผื่อบางคนไม่รู้แกะออกมาแล้วใส่คืนไม่เป็นด้วย <laughs> เวลาที่เราใส่ถ่านกลับคืนไปที่เดิมเนาะตรงนี้เขาจะมีสลักเนาะอย่าแบบว่าบางคนแบบโอ้โหตั้งหน้าตั้งตากดขยี้อย่างเดียวเลยเดี๋ยวมันจะพังเอานะครับผมนะฮะเอาด้านล่างเนี่ยเห็นไหม เหน็บเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยๆดึงสลักตรงนี้กดปิดลงไปปึ๊บ โอเค เขามีอะไรบ้างหน้าตาของเขาโดยรวมเนาะทางด้านซ้ายไม่ใช่เดี๋ยวทางด้านข้างนะครับด้านนี้ก็จะมีจุดที่เรียกว่าใส่ Memory Card ก็งัดออกมาตรงๆเลยฮะเป็น Memory Card อันเล็กอะที่เราสามารถหาซื้อได้โดยทั่วไปเนาะแล้วก็ปุ่มเปิดปิดส่วนด้านหน้าด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เป็น USB ตรงนี้เป็น USB Type B เขาเขียนว่า DC 5 โวลต์แปลว่าอะไรมันแปลว่าเฮ้ยเจ้าสิ่งเนี้ยมันสามารถที่จะใช้ไฟจาก USB ได้ด้วยคือไม่ต้องใส่ถ่านก็ได้ใช้ไฟจาก USB นะครับแล้วที่มันเจ๋งมากคือมันสามารถเป็น interface ได้ต่อเข้าคอมพิวเตอร์แล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้อัดเสียงผ่านลงโปรแกรมบันทึกเสียงได้เลยนะครับปุ่มทั่วไปอื่นๆไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับมาดูด้านบนบ้างนะฮะด้านบนมีอะไรมี Line in ตรงนี้ก็คือเอาไว้สำหรับการ เสียบไมโครโฟนซึ่งเจ้า Zoom F1 Field เนี่ยก็จะมีไมค์ลาวาเลียตัวนี้แถมมาให้แล้วก็อีกอันนึงเป็นรูปหูฟังตรงตัวเลยครับผมเสียบหูฟังเพื่อเป็นมอนิเตอร์ให้เราส่วนด้านหลังตรงนี้จริงๆเขาไม่ได้ติดมาให้นะแล้วปูเอามาติดละคือไขน็อตติดเรียบร้อยแล้วก็เอาไว้เหน็บเข็มขัดนะฮะตัวนี้น่าจะรู้จักกันดีนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่ติดอันนี้เนาะก็สามารถที่จะสอดสายเข็มขัดเข้าไปได้ร้อยแล้วก็เหน็บไว้ที่เอวของเราได้เรามาดูกันว่าเปิดเครื่องครั้งแรกปุ๊บสิ่งที่เจอคืออะไรนะครับปึ้ง กดเปิดไม่ติด <laughs> ไม่ได้เจ๊งนะฮะสงสัยใส่ถ่านผิดด้าน <laughs> เอาใหม่ ใส่ถ่านใหม่ก่อน จริงด้วยมึงใส่ขั้วบวกกับขั้วบวก <laughs> โง่ไม่สิ้นสุดมึง <laughs> หาเรื่องไงโดนด่าอยู่เรื่อยเลยใส่มา เนี่ยบางทีบางครั้งบางทีเราได้อุปกรณ์มาใหม่เนี่ยดูให้ดีนะอย่าแบบว่า บ้าบอคอแตกแบบน้าปูแล้วพอมันไม่ติดเดี๋ยวก็จะไปโทษของเขาไม่ดีอีกอ่ะกดติดไหมปึ๊บยังอีกยังอีก ยังไม่ติดอีกยังไม่ติดอีกมึงใส่ถ่านผิดด้านสองรอบติดกัน เรียบร้อย เอาใหม่นะเมื่อกี้คัดไหมไม่คัดโอเคเปิดปุ๊บครั้งแรกโอเคติดแล้วใส่ถ่านถูกด้านแล้วนะฮะ เปิดมาครั้งแรกเขาก็จะเราตั้งค่าต่างๆครับคือปุ่มเจ้าผลิตภัณฑ์ของ Zoom เนี่ยน้าปูต้องบอกเลยว่าเฮ้ยน้าปูชอบในเรื่องของความง่ายของเขานะไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราเคยใช้มาเนี่ย คือเราสามารถเรียนรู้ได้ไม่ยากฮะเจ้าปุ่มทั้งหมดเนี่ยคือมันก็จะตรงกับจอไอ L เขาเรียก LED ป่ะเราสามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยเนี่ยมันตรงเครื่องหมายถูกใช่ไหมแล้วก็กดปุ่มนี้ได้เลยอย่างตอนนี้เขาให้เราปรับภาษาถ้าเราอยากจะใช้ภาษาจีนแล้วก็กดปุ่มนี้เห็นนะมันก็จะเลื่อนลงมาขึ้นไปเลื่อนลงมาแต่ว่าเราอ่านภาษาจีนไม่ออกไงอังกฤษจริงๆก็ไม่ออกอะไรเราเดาเอา กดโอเคปึ๊บนะฮะขั้นตอนต่อไปมันก็จะให้เราตั้งวันที่และเวลาก็ตามเลยครับผมตามปุ่มบวกเนี่ยเห็นไหมเลื่อนไปเรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ต้องตั้งไงโอเคเราไม่ตั้งแล้วกดไปเรื่อยๆ rec โอเค rec ปุ่ม rec คือปุ่มไหนนี่ฮะเป็นภาษาสากลเลยก็คือสีแดงโอเคเราไม่ต้องตั้งอะไร done ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยเขาก็จะสแกนหา SD card นะครับ SD card ที่น้าปูใส่ไปเนี่ยมันอยู่ที่8 กิก8 กิกก็ตามนี้เขาบอกว่าสามารถบันทึกเสียงได้14 ชั่วโมงเฮ้ยได้เยอะนะคือวันหนึ่งเนี่ยใครจะไปถ่าย14 ชั่วโมงวะ <laughs> ไม่อะ โอเคเรามาดูสิ่งอื่นที่มันเจ๋งตรง ของเจ้า Zoom F1 ตัวนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเฮ้ยเจ้า Zoom F1 เนี่ยมันมาพร้อมกับไมค์ลาวาเลียหรือว่าไมค์คลิปตัวนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันสามารถที่จะเอาไมค์อื่นๆมาเสียบต่อพ่วงได้โดยเฉพาะไมค์ที่เป็นไมค์พวก XY หรือว่าไมค์ที่เป็นรูปดินสอของ Zoom เองเนี่ยวันนี้นะปูไม่ได้มีด้วยแต่ว่าบอกให้รู้ว่าเจ้าตัวนี้มันสามารถทำได้โดยการนี่ฮะแกะตัวบนเนี่ยออกนะปูแกะออกนะ ปึ๊บเนี่ยฮะมันก็จะเป็นสลักง่ายๆเลยดึงออกมาเลยไม่ต้องไปกลัวเพราะน้าปูลองดึงแล้วปึ๊บเนี่ยฮะ เขาก็จะเป็นตัวต่อแบบนี้เราสามารถที่จะไปซื้อหัวไมค์มาเพิ่มได้ในกรณีที่เราไม่อยากจะใช้ไมค์คลิปหรือในกรณีที่เราอยากจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้ไปติดที่หัวกล้องก็คือเอาไมค์ตัวนี้มาเสียบแล้วก็กลายเป็นไมค์หัวกล้องได้เลยคราวนี้เรามาดูฟังก์ชันการใช้งานของเขาอาจใส่คืนกลับเข้าไปก่อนไมค์ลาวาเลียตัวนี้วิธีการใช้ทำยังไงนะครับเสียบเข้าไปเลยครับผมนะฮะแล้วเขาจะมีช่อง line in ตรงนี้เราเสียบปึ๊บ ที่ชอบมากก็คือนะฮะเขาจะมีไอ้เนี่ยสลักก็คือเป็นเกลียวหมุนล็อกซึ่งเจ้าไมค์ที่มีคุณภาพหรือว่าไมค์ดีๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะทำมาลักษณะนี้คือเราสามารถที่จะหมุนล็อกปิดมันไว้ได้เลยแล้วมันทำให้มันไม่หลุดนะไหมเราสามารถที่จะถือแล้วก็ไม่หลุดได้เลยและอีกช่องหนึ่งเป็นอะไรนะครับตรงนี้หูฟังแน่นอนเราสามารถที่จะเอาหูฟังเนี่ยเข้าไปเสียบเพื่อฟังเป็นมอนิเตอร์ของมันโอเคเดี๋ยวเราช่วงต่อไปไปดูกันว่าวิธีการตั้งค่าวิธีการใช้งานจะทำยังไงถึงจะดึงศักยภาพเจ้า Zoom F1 Field Recorder ตัวนี้มาใช้ได้อย่างเต็ม 100% นะฮะจะบอกให้ไปดูกัน เสียงในช่วงนี้นะปูจะตัดสลับเป็น2แบบเนาะก็คือเสียงจากไมค์หัวกล้องทั่วไปนะครับแล้วก็เป็นเสียงจากเจ้า Zoom F1 วิธีการใช้งานนะฮะไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็เอามาเหน็บที่ปกเสื้อเลยครับ สูตรนะฮะสูตรที่น้าปูใช้ประจำเวลาที่ใช้ไมค์ลักษณะนี้อันนี้ไม่ได้คิดเองนะคือ Sound Engineer หรือว่าใครก็ตามแต่ที่เขาใช้ไมค์ลักษณะนี้ใช้กันก็คือว่าเฮ้ยเวลาที่เราคลิปเหน็บเนี่ยพยายามวัดประมาณนะฮะประมาณก็คือว่า1ฝ่ามือเพราะอะไรถ้าเกิดว่าไมค์มันใกล้ปากเกินไปเนี่ยเสียงมันจะอู้แต่ถ้าเกิดมันไกลเกินไปเสียงมันก็จะเบาอันนี้ก็เป็นสูตรนะฮะ โอเค คราวนี้เรามาดูกัน เมื่อเราเสียบเจ้า Zoom คือเสียบเจ้าไมโครโฟนตรงนี้ลงไปแล้วเนี่ย ตอนนี้น้าปูยังไม่ได้กดอัดเนาะ ขออนุญาตใส่หูฟังเพื่อมอนิเตอร์เสียงตัวเองนะครับผม เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย อันดับแรกมันจะเกิดปัญหาตรงนี้ฮะ บางคนพอเสียบไมค์เข้าไปครั้งแรกปุ๊บเนี่ย เฮ้ย เสียงมันไม่ดังทำไงวะ ต้องทำความเข้าใจตรงนี้นะฮะ เวลาที่เราได้อุปกรณ์ประเภทนี้มาเนี่ย อันดับแรกเรียนรู้ก่อนว่า เฮ้ย มันต้องทำยังไงเนาะ ซึ่งเจ้าไมค์ลาวาเลียตัวนี้มันจะเป็นไมค์ลักษณะของไมค์คอนเดนเซอร์ เพราะฉะนั้นคอนเดนเซอร์เนี่ยไม่ว่าคุณจะใช้เป็นคอนเดนเซอร์แบบนี้หรือว่าคอนเดนเซอร์แบบในห้องอัดหรือคอนเดนเซอร์หวังเสาซื่อที่น้าปูใช้ประจำในคลิปต่างๆเนี่ยตัวละ 200-300 เนี่ยมันต้องมี phantom ครับ เพราะฉะนั้นเจ้า Zoom F1 Record F1 Field Recorder ตัวนี้เขาก็จะมีปุ่มสำหรับการเปิด phantom ด้วยนะ ตอนนี้คือเพื่อนๆไม่ได้ยินเสียงหรอกว่า เพราะว่าน้าปูยังไม่ได้เปิดนะครับ เรากด option ตรงนี้ค้างไว้ครับผมนะฮะปุ่มที่ 3 นะครับ สถานะตอนแรกตอนนี้มันคือ off อยู่นะฮะเรากดค้างปุ๊บใช่ไหมกดค้างแล้วก็เลื่อนมันครับผมให้กลายเป็น on ปุ๊บคราวนี้ลองกดบันทึกเสียงนะ one two three four five ตรงเนี้ยมันก็จะสามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยอัดบันทึกเสียงได้แล้วซึ่งเสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้เป็นเสียงจาก F1 Field Recorder ซึ่งน้าปูคลิปเอาไว้ตรงนี้อ่ะไม่เชื่อ เคาะให้ดูแต่อย่าไปเคาะแรงนะเดี๋ยวมันพัง <laughs> เรามาดูอันอื่นๆกันนะฮะตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราเห็นไหมฮะมันจะตรงกับ mid พอดี mid ตรงนี้แปลว่าอะไรก็คือเหมือนเป็นเลเวลอะฮะเลเวลการรับระดับเสียงต่างๆถ้าเรากดครั้งหนึ่งปุ๊บ เห็นไหมฮะมันจะเป็น mid บวกก็คืออะไรเหมือนเป็นการปรับสัญญาณเสียงไมค์ของเราเนี่ยให้ดังขึ้นกดขึ้นไปอีก high high ลบก็คือยังไม่ดังสุดๆนะ high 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 โอ้โห peak เลยสัญญาณไฟสีแดงตรงนี้แปลว่าอะไรแปลว่าสัญญาณมันเข้าดังมากๆเลยเพราะฉะนั้น อ่ะกดเลเวลไป auto ถามว่า auto ตรงนี้น้าปูแนะนำให้ใช้ไหม ไม่แนะนำเพราะอะไรอย่างที่เพื่อนๆได้ยินเมื่อกี้ก็คือว่าเขาจะปรับระดับเสียง auto ให้เราฮะดังไปเขาก็จะ drop ลงมาเบาไปเขาก็จะดันขึ้นซึ่งไอการที่อยู่ดีมันก็ drop อยู่ดีมันก็ดังเนี่ยบางครั้งบางทีมันจะเกิดอาการวูบวาบซึ่งเราไม่นิยมเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่เอาโหมด auto เรากดไปอีกครั้งหนึ่งเป็น low low ตรงนี้ก็คือเป็น input ที่แบบ โอ้โหต่ำมากๆเลยเป็น input ที่ สัญญาณเสียงเข้าน้อยมากเราอาจจะไม่รู้สึกพอใจเราก็ปรับขึ้นไป low เป็น mid กลางๆ mid อีกครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะมันจะสามารถปรับระดับเสียงไมโครโฟนของเราเนี่ยเฮ้ยได้ค่อนข้างกว้างนะเรามาดูปุ่มนี้นะฮะไอ้เจ้าปุ่มตรงนี้เนี่ยที่มันเขียนว่า 48K 28 บิตเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือคุณภาพของเสียงซึ่งน้าปูไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมันได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังบันทึกเสียงเจ้าตัวนี้อยู่มันไม่สามารถที่จะใช้ได้ณขณะที่ทำการบันทึกเนาะเพราะมันจะ เหมือนกับเปลี่ยนไฟล์ของเราอะฮะเป็น MP3 เป็น Wave เป็น อะไรก็ตามแต่ที่มันคุณภาพสูงคุณภาพต่ำซึ่งตรงนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ low cut อันนี้แปลว่าอะไร low cut ตรงนี้มันก็เหมือนเป็นการ ตัดสัญญาณต่างๆอ่ะพวกเสียงหึ่งๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้มันตัดมากๆเราก็อาจจะต้องแบบว่าไปที่120 160 180 หรือ off ไปเลยไม่ต้องตัดซึ่งอันนี้ อยากจะให้ลองฟังด้วยตัวเองดีกว่าเพราะบางครั้งบางทีเนี่ย user ทั่วไปเนี่ยไม่เข้าใจหรอกคำว่า 80 เฮิร์ตซ์คืออะไร 120 เฮิร์ตซ์คืออะไรคือลองใช้ดูก่อนลองอัดดูก่อนว่าเฮ้ยถ้าเราปรับไปที่ประมาณ 80 เนี่ยไอ้เสียงหึ่งๆเนี่ยมันเข้าเยอะไหมถ้ามันเข้าเยอะเรา cut ไปอีกเป็น 120 อันนี้ต้องลองใช้ดูนะครับแล้วก็ปุ่มที่ 3 มันจะเป็นเรื่องของ limiter limiter คืออะไร limiter ก็คือเรื่องของการ ตัดสัญญาณนะฮะตัดสัญญาณว่าเฮ้ย เราไม่อยากจะให้มันดังเกินไปกว่านี้เราอยากจะให้มันอยู่แค่ระดับเนี้ยเหมือน compressor อะไรประมาณนั้นอ่ะแบบบางครั้งบางทีเราพูดเบาไป มันก็จะช่วยดันขึ้นมาบางครั้งเราพูดดังเกินไปมันก็จะทำให้เสียงเนี่ยมัน drop ลงมาเพื่อที่จะไม่กระโดดไม่กระเดิดกระดากกระดูเกินไปจะใช้คำไหนดีว่าให้มันเข้าใจนะเอาเป็นว่าเราควรจะเปิด on เอาไว้นะครับผมโอเค สิ่งที่เจ๋งอย่างที่น้าปูบอกก็คือว่าเจ้าตัวนี้นอกจากมันจะสามารถใช้กับไมค์ลาวาเลียได้แล้ว แล้วก็ใช้กับไมค์ Zoom ทั่วไปที่เป็นไมค์ XY หรือไมค์ดินสอที่เราสามารถซื้อมาเพิ่มได้แล้วเนี่ยเฮ้ยมันยังสามารถที่จะ เชื่อมต่อไมค์อื่นๆได้ ไม่ว่าจะเป็นไมค์ dynamic ไมค์คอนเดนเซอร์หรือว่าที่เพื่อนๆได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กตรงนี้ไม่ใช่อะไรนะไอ้เจ้าตัวเนี้ยหูฟังมอนิเตอร์นะปูเนี่ยมันไปตี <laughs> ไอ้นี่อยู่เดี๋ยวหามุมดีๆให้มันก่อนเดี๋ยวก็หาว่าสินค้าเขาไม่ดีอีก <laughs> วางไมค์ไม่ดีอ่ะมันสามารถที่จะเชื่อมต่อไมค์ต่างๆได้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะปูเอาไมค์หลากหลายชนิดมาทดลองให้ดูกันนะครับผมว่ามันจะทำยังไงเชื่อมต่อยังไงเนาะอ่ะไปดูกันครับผม คราวนี้เรามาลองกับไมค์ซึ่งน้าปูใช้ไมค์ dynamic ตอนนี้เสียงที่ได้ยินคือเสียงจากไมค์หัวกล้องเนาะสำหรับเจ้าการเชื่อมต่อเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะต้องไปหาเนาะ แจ็คที่มันเป็นแจ็คเล็กลักษณะนี้ก็คือหัว phone เพราะว่าเจ้า Zoom F1 Field Record เนี่ยเขาจะใช้เป็นแจ็คเล็กตัวนี้เท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของมันนิดนึงนะฮะแต่ว่าน้าปูลองให้ดูเพื่อว่าจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นว่าเฮ้ยมันทำได้นะครับเสียบป๊าบเข้าให้โอเค คือ ต้องบอกก่อนว่าไมค์ dynamic เนี่ยคุณสมบัติของมันคือมันสามารถที่จะ เสียบแล้วใช้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเปิด phantom เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมควรนะอันนี้ควรอย่างยิ่งนะครับถ้าเราใช้ไมค์ dynamic ในการเชื่อมต่อนะครับกด option ค้างครับผมไปปิดตรงนี้ก่อนปุ่มที่ 3 เห็นไหม Plug in Power ให้มันกลายเป็นสถานะ off เพื่อที่ว่า มันจะได้ไม่ต้องปล่อยไฟมาที่ไมค์ของเรา เพราะถ้ามันปล่อยไฟมาที่ไมค์ของเราเนี่ยเดี๋ยวมันจะดูดปากเอาไม่ใช่อะไร <laughs> มันก็จะเป็นไฟอ่อนๆเคยไหมที่แบบว่าไปร้องเพลงแล้วแบบ ที่ร้านอ่ะแล้วไมค์ไม่ดูดปากอ่ะคือไปดูที่ mix ให้ดีนะบางที sound engineer เขาลืมคือไม่ใช่เขาไม่รู้หรอกบางทีเขาลืมไง กด phantom ที่ mix เอาไว้แล้วไฟมันก็ไหลมาที่ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วปูลองกด record ให้ฟังนะครับผมปึ๊บเข้าให้นี่นะฮะเสียงที่ได้ยินตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์ dynamic เจ้าตัวนี้เลยเห็นไหมว่าเฮ้ยมันสามารถที่จะเชื่อมต่อตรงนี้ได้นะครับบางคนอาจจะแบบเฮ้ยไม่อยากใช้ไมค์คลิปไงออกภาคสนามแล้วถือไมค์แบบนี้มันก็เท่ดีเว้ยสวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้พบกับรายการลองให้รู้ by น้าปูเรามาอยู่กันนอกสถานที่วันนี้ถือไมค์อันเบอร์เริ่มเลยเอาขอเสียงหน่อยครับ เล่นอะไรเนี่ย ก็วิธีการใช้ก็เหมือนกันฮะถ้าเกิดเรารู้สึกว่ามันดังไปมันเบาไปไหมเราก็มาปรับ mid low ซึ่งเจ้าตัวไมค์ dynamic เนี่ยความดีงามของมันก็คือว่าการเก็บเสียงระยะเก็บเสียงเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่มันเก็บเสียงแค่ข้างหน้าไงเวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็สามารถที่จะแบบว่าเฮ้ยปรับดังๆได้เลยโดยที่ไม่ต้องกังวลว่าเสียงสภาพแวดล้อมเนี่ยมันจะเข้ามามากน้อยแค่ไหนเลือกใช้ให้ถูกงานฮะเลือกใช้ให้ถูกงานอ่ะไมค์ dynamic ลองไปแล้วคราวนี้เรามาลองบ้างถ้าเป็นคอนเดนเซอร์ โอเค คราวนี้เรามาลองกับเจ้าคอนเดนเซอร์ของเราเนาะ ตอนนี้เสียงที่ได้ยินยังเป็นไมค์หัวกล้องอยู่เนาะนะปูยังไม่ได้ บันทึกเสียงจากเจ้า Zoom F1 Record Field ตัวนี้นะครับผม เสียบคอนเดนเซอร์หวังเสาซื่อของเราไปนะครับผม ตัวนี้ตัวละ 300 บาทเท่านั้นดูซิว่ามันใช้ได้ไหมนะฮะ เสียบเข้าไปปั๊บ โอเค ช่วงแรกถ้าเกิดว่ามันยังไม่ดังอย่างที่น้าปูบอกก็คือ เฮ้ย คอนเดนเซอร์คุณสมบัติของเขาก็คือคุณจะต้องเปิด phantom ก่อนไว้กด option ค้างไว้ฮะ ปุ่มที่ 3 เห็นไหมฮะ สถานะถ้ามันเป็น off มันจะไม่ติด เราเปิดให้มันเป็น on พอเป็น on ปุ๊บ อ่ะโอเค ตอนนี้ไมค์คอนเดนเซอร์ของเราดังแล้ว ลองกดบันทึกเสียงดู ปึ้งเข้าให้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค อันนี้คือเสียงจากคอนเดนเซอร์ไมค์ของเรา ซึ่งเราก็สามารถใช้ฟังก์ชันในการปรับของเขาเนี่ยได้มากมายเลย เหมือนกับลาวาเลียที่ติดมาก็คือว่าปุ่มสุดท้ายเห็นไหมฮะ อยากจะให้สัญญาณเสียงมันดังมันเบามากน้อยแค่ไหน เฮ้ย กดไปเรื่อยๆนะครับ หาจุดที่เราชอบที่สุดเหมาะที่สุดกับสภาพแวดล้อมกับสถานการณ์ โอเค ไมค์คอนเดนเซอร์ผ่านไปแล้วนะครับผมเรา วางคอนเดนเซอร์ตรงนี้ไว้ คราวนี้เรามาดูกันว่า เอ้ย ถ้าเอาเจ้าลาวาเลียเอ้ยไม่ใช่เจ้าลาวาเลียพูดถูกแล้ว ถ้าเอาเจ้าลาวาเลียไมค์ตัวเนี้ยไปทำ cover ไปทำอะไรพวกเนี้ย มันโอเคไหม มันเหมาะไหม มันเก็บเสียงได้ดีไหมนะครับ แล้วปูลองดูเนาะไหนๆเราก็นั่นแล้ว เราลองให้รู้กันให้หมดนะครับ เราเปลี่ยนนะปูขออนุญาตเปลี่ยนไมค์กลางคันแบบนี้เลยนะครับพัง เปลี่ยนได้มันทำได้ เสียบเข้าไปปุ๊บ โอเค คราวนี้เนี่ยเป็นเสียงจากลาวาเลียตรงนี้แล้วลองดูหยิบกีตาร์ขึ้นมาปั๊บสมมุติว่าเราจะเอามันไปทำเพลง cover ปึ๊บ ตึงตึงตึง อ๋ออีสายมอนิเตอร์นี่ก็วุ่นวายดีเหลือเกิน
รักแล้วจะไม่ลวงหลอกฉันจำได้แม่นบอกเขานั้นบอกจากของมันไม่กลับกลอกคือคำที่เขากระซิบบอกฉันแต่แค่สายลมที่เปลี่ยนผ่านทำไมไม่นานก็เปลี่ยนผัน
โอเคเราปรับให้มันแบบว่ารับเสียงได้กว้างขึ้นสิ คราวนี้เสียงแอร์เสียงหึ่งมันก็จะมาละ
รักแล้วจะไม่ลวงหลอกฉันจำได้แม่นบอกเขานั้นบอกจากของมันไม่กลับกลอกคือคำที่เขากระซิบบอกฉันแต่แค่สายลมที่เปลี่ยนผ่านทำไมไม่นานก็เปลี่ยนผันหรือลมที่พัดตอนนั้นมันพาปัจจัยให้เขาเปลี่ยนแปลง
โอเคนะครับผมอ่ะแล้วปูกลับไปที่เลเวลของ mid ปกติเนาะเสียงมันจะได้แบบไม่ดังมาก อันนี้ก็ต้องคุยกันตรงๆบอกกันตรงๆว่าถ้าเกิดว่าเอาเจ้า ลาวาเลียตัวนี้ไปใช้ในการทำ cover เนี่ยด้วยคุณลักษณะของไมค์ฮะที่มันติดตัวเราแบบนี้บางทีการรับสัญญาณเสียงดนตรีการอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่สมบูรณ์ไม่ 100% น่ะถามว่าเฮ้ยถ้าจะ อัดเสียงลักษณะนี้มันจะมีไมค์ตัวไหนที่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ดีและปูมีเจ้าตัวนี้ Zoom H1 Handy Recorder ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น้าปู ใช้นะครับผมใช้บ้างไม่ใช้บ้างถามว่าหยิบเจ้าตัวนี้ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้มองเห็นเปรียบเทียบว่าเฮ้ยถ้าเราใช้ตัวนี้ในการบันทึกเสียงเว้ย มันจะเป็นยังไงมันจะเปรียบเทียบกับเจ้าตัวนี้มันโอเคไหมอ่ะน้าปูลอง connect มันดูเนาะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นปึ๊บเราลองไปกัน โอ้โห อันนี้คือเสียงจาก Zoom H1 นะครับ H1 Record นะครับอ่ะวางไว้ตรงนี้แล้วกัน วางเอาไว้แบบว่ามักง่ายเลย ลองดูนะ เราจะเอาตัวนี้มาทำเป็น cover เพลงดูนะครับ ใช้ไมค์ตัวนี้นะ ตอนนี้เสียงที่ได้ยินคือเสียงจากไมค์ตัวนี้
รักแล้วจะไม่ลวงหลอกฉันจำได้แม่นเพราะเขานั้นบอกจากของมันไม่กลับกลอกคือคำที่เขากระซิบบอกฉันแต่แค่สายลมที่เปลี่ยนผ่านทำไมไม่นานก็เปลี่ยนผันหรือลมที่พัดตอนนั้นมันพาปัจจัยให้เขาเปลี่ยนแปลง
เห็นไหมฮะ คือเรื่องราวของเสียงที่เราได้ยินเนี่ยมันก็จะชัดเจนมากขึ้น ที่น้าปูเปรียบเทียบแบบนี้ให้เห็นเพราะอะไร เพราะอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เลือกใช้ไมค์ที่มันเหมาะกับงานของเราจริงๆ ถ้าคุณอยากทำ cover เพลงฮะ คุณไปซื้อเจ้าตัวนี้ฮะ ราคาปัจจุบันมันเป็นรุ่นใหม่แล้วนะ น่าจะเป็นรุ่น H1 อะไรก็ไม่รู้อะราคาอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 กว่าบาท ส่วนเจ้าตัวนี้เจ้า Zoom F1 Field Recorder เนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าถึง 5,000 น่ะ ราคาปัจจุบันนะปูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ลองกดเข้าไปดูตามลิงก์ด้านล่างใต้คลิปที่วางเอาไว้แล้วกันเนาะ คือเจ้าตัวนี้ มันจะเหมาะกับใคร เฮ้ย Vlog ท่องเที่ยวออกนอกสถานที่ไม่ต้องเล่นดนตรีเว้ยเน้นพูดเน้นบรรยายอันนั้นอ่ะเหมาะแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเจ้าตัวนี้มันไม่ใช่ wireless มันไม่ใช่ wireless มันเป็นอุปกรณ์บันทึกเสียงที่บันทึกเสียงในตัวของมันเองลง Memory Card เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราบันทึกเสียงเสร็จแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องเอาเสียงเนี่ยไป sync กับภาพอีกครั้งหนึ่งในโปรแกรมบันทึกเสียงต่างๆและอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราเอาเจ้าอุปกรณ์เครื่องนี้ไปติดไว้ที่ตัวใครก็แล้วแต่ฮะไม่ว่าเขาจะเอาไปเหน็บที่เข็มขัดหรือเอาไป ถอดอันนี้ก่อนเสียงมันดังคอกแคกคอกแคกเพราะมันชนหัวไมค์ หรือเอาไปเสียบไว้ที่ เข็มขัดหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยเฮ้ยบางคนนะมือมันซนอ่ะไม่รู้เพราะอะไรคือแบบว่าชอบไปกดนู่นนี่นั่นเนี่ยบางครั้งบางทีเนี่ยมันทำให้ไปเผลอกดโดนปุ่ม stop ไปเผลอโดนปุ่ม record แล้วทำให้การบันทึกเสียงเนี่ยหยุดชะงักลงฮะด้านข้างครับผมเขาจะมีปุ่มเนี่ยฮะโฮก็คือค้างไว้เราเลื่อนไปหนึ่งครั้งเห็นไหมไฟสว่างวาบขึ้นคำว่าโฮตรงเนี้ย ต่อให้ เราซนไปกดโดนปุ่มไหนก็แล้วแต่ มันก็จะไม่สามารถทำงานได้เราอยากจะคืนสถานะมันอีกครั้งแล้วก็เลื่อนมันลงมาเห็นไหมแล้วเราก็จะสามารถที่จะกลับมาใช้ปุ่มตรงนี้ได้อีกครั้งย้ำอีกครั้งหนึ่งเนาะ สินค้าหลายๆชิ้นหลายๆชนิดมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเจ้าตัวนี้นะปูบอกแล้วว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคนมันไม่ได้เหมาะกับ user ที่ไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของการ sync เสียงหรือว่า user ที่อยากจะเอาไป cover เพลงเพราะว่ามันจะทำให้การเก็บเสียงของเราเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ด้วยความที่ข้อจำกัดของไมค์มันอยู่ตรงนี้นะแต่ถ้า user ที่แบบว่า Vlog ท่องเที่ยวนู่นนี่นั่นเฮ้ย ซื้อไปใช้เจ๋งเจ๋งมากๆเลยเพราะว่า มันเหน็บติดตัวกับเราไปที่ไหนก็ได้แล้วที่สำคัญก็คือว่า น้ำหนักค่อนข้างเบาใช้แบตเตอรี่ก็ได้เสียบเป็นUSB power bank หรือว่าต่อเป็น interface ก็ได้นะครับเลือกใช้เลือกซื้อเอานะครับเลือกใช้เลือกซื้อเอาใครอยากจะมาสาย cover ก็นู่นเลยไปใช้เจ้าตัวนี้ Zoom H1 Record ตอนนี้มันมีรุ่นใหม่ออกมาแล้วหรือจะซื้อเป็นรุ่นใหญ่ของมันเลยก็ได้นะก็จะราคาอยู่ประมาณ 8,000 9,000 ถึง 12,000 อ่ะเขาก็จะมี Input ที่แบบว่าเยอะแยะมากมายตัวนั้นนะปูยังไม่เคยลองเหมือนกันนะครับอยากได้เหมือนกันนะฮะกำลังพยายามเก็บตังค์ซื้ออยู่ <laughs> เพราะว่า ไม่พูดดีกว่า <laughs> แต่คืออยากได้แหละแต่ยังไม่มีตังค์ซื้อ <laughs> นะครับก็สามารถที่จะไปซื้อไปหามาใช้ได้กันส่วนเจ้าตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะฮะ Vlog ท่องเที่ยวคนออกภาคสนามต่างๆเฮ้ยใช้งานได้เจ๋งนะครับลองให้รู้ by น้าปูครับเลือกใช้เลือกให้ถูกกับงานของเรานะฮะอย่าใช้เพียงเพราะว่าเห็นคนนั้นใช้เห็นคนนี้ใช้บางทีเอามาแล้วก็แบบอู้ชิบหายแล้วทำให้งานเรายากขึ้นเฮ้ยอันนั้นก็ไม่ต้องไปซื้อแต่ถ้าคนที่ เน้นพูดเน้นบรรยายใช้ตัวนี้ได้นะครับคุยกันตรงๆพูดกันตรงๆเพื่อประโยชน์ที่สูงสุดของผู้ใช้งานเพื่อผู้ที่ซื้อไปครับผมไม่ใช่ว่าโอ้โหได้มาฟรีมึงก็อวยอย่างเดียวเลยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ นะโอเคครับผมวันนี้ลองให้รู้ by น้าปู Zoom F1 Field Recorder นะครับเราเรียไมค์ตัวนี้พูดกันไปแล้วคุยกันไปแล้วถ้าอยากจะอัปเกรดก็ไปซื้อหัวไมค์มาเพิ่มแค่นั้นเองแต่ไหนๆก็จะซื้อแล้วไปซื้อตัวที่มันเป็น Zoom ตัวใหญ่เลยดีกว่าราคามันก็จะไม่ diff กันเท่าไหร่ถ้าเราจะซื้อตัวนั้นตัวนี้มาเสริมเสริมเสริมเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นคุยตรงๆบอกตรงๆนะครับวันนี้ลากันไปแล้วลองให้รู้ by น้าปู EP หน้ามาพบเจอกันใหม่กับการรีวิวที่แบบว่าโคตรเอาแต่ใจอะ <laughs> ลากันไปแล้วสวัสดีครับ